สวัสดีครับทุกๆคนพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับธนา พาโชคครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางผมก็มีแนวทางเลขวิ่งรูดหวยรัฐบาลไทยมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เป็นแนวทางเลขวิ่งรูดนะครับของหวยรัฐบาลไทยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำเตือนก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเพราะเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพามาดูสถิติย้อนหลัง3งวดกันเลยนะครับ3งวดล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไง ก็ทุกคนก็ดูไปพิจารณาไปนะครับ ชอบไม่ชอบก็ค่อยเล่นกัน ครับเดี๋ยวผมพามาดูงวดวันที่1ของวันที่1ธันวาก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับงวด วันที่1ธันวา อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะครับที่ออกมาย้อนหลัง3งวดล่าสุด วันที่1เดือน12ผมให้เลขวิ่งนะครับวิ่ง8นะครับเลขวิ่งให้8บนล่าง เรามาดู2ตัวกัน ให้80 84 87 89อันนี้ของวันที่1นะครับ ของวันที่1เดือนธันวาเดือนที่แล้วนี่เป็นสถิติย้อนหลัง ครับเรามาดูผลออกกันเลย ผลที่ออกบนออก994ล่าง84เข้าล่างนะครับอันนี้เข้าล่าง84ตรงๆนะครับ ธนา พาโชค อันนี้เข้าล่างตรงๆเลย84ครับเดี๋ยวมาดูงวดต่อมาครับต่อมามาดูงวดวันที่16ธันวานะครับ งวดวันที่16ธันวา ให้7นะครับให้วิ่ง7บนล่าง ส่วน2ตัวก็จะมี70 72 76 79ผลที่ออก บนออก303ล่างออก70เข้าล่างอีกแล้วนะครับ เข้าล่าง70ตรงๆนะครับ เข้าตรงๆเลย ครับเรามาดูงวดล่าสุดกันเลยสถิติที่ผ่านมางวดปีใหม่ที่แล้วนะครับงวดปีใหม่งวดวันที่30ธันวา เรามาดูกันเลยเป็นยังไง งวดวันที่30ธันวาผมให้9นะครับเลขวิ่งให้9เนี่ยครับวิ่ง9ส่วน2ตัวอันนี้ชุดเน้นนะครับอันนี้ชุดกัน เข้า91นะครับ2ตัว9119เข้าล่างนะครับเข้าล่างอีกเช่นเคยผลที่ออกดูผลที่ออกกันนะครับ บนออก628ล่างออก19เข้าล่างนะครับ เข้าล่างอีกเช่นเคย นะครับเข้าตัวกลับ ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูงวดล่าสุดกันเลยงวดที่จะถึงกันเลยนะครับต่อมามาดูงวดที่จะถึงกันเลย เป็นงวดของวันที่17มกรานะครับ ครับเดี๋ยวมาดู เนี่ย มาครับ เลขวิ่งให้วิ่ง7นะครับงวดนี้งวดวันที่17มกรานี้ เลขวิ่งให้วิ่ง7บนล่างนะครับ2ตัวเรามาดู2ตัว ข้างบนนี้เป็นชุดเน้นนะครับเน้นก็จะมี71 72 76แล้วก็78นะครับอันนี้ชุดเน้นนะ เรามาดูตัวกันกันด้วยครับ กันก็จะมี70 73 74 75 79ครับ ธนา พาโชคนะครับ ครับ ถ้าชอบก็ลองติดตามดูนะครับ ลองดู เล่นกันก็เล่นกันแบบมีสตินะครับ เล่นแบบพอดีพอดี พอเลขก็อาจมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับหากใครที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ก็ขอให้กดถูกใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับใครที่ตามก็ขอให้รวยๆครับขอให้โชคดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้นะครับผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกๆคนเพื่อจะได้ลงคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสวัสดีครับ